อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ประตูบ้านนะคะดังทางด้านหลังบ้าน ถ้าเป็นทิศตะวันตกเราห้ามเปิดประตูทางด้านนั้นจริงไหมคะ
ครับ ครับ อ่า การ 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 การเปิดประตู อ่า ที่บอกว่าห้าม ถ้าหลังบ้านหันไปทางทิศตะวันตก
ค่ะ
ก็จะห้ามเปิดประตูเพราะประตูออกไปก็เป็นทิศตะวันตก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของประเพณี
อืม
แต่ถ้าเรื่องวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย ไม่ได้ดูที่ออกหรือตก
ค่ะ
แต่จะดูที่ว่าตำแหน่งที่เปิดประตูตรงนั้นเนี่ย เป็นตำแหน่งที่ดีหรือไม่ดี
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าตำแหน่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรเปิด
อืม
แต่ถ้าตำแหน่งที่ดีก็ต้องเปิด
ค่ะ
ครับ เพราะงั้นจะดูในลักษณะนี้ แต่ไม่ได้ดูแบบตายตัว
อ๋อ แล้วถ้าหน้าบ้านเป็นทิศตะวันตกล่ะคะ เขาก็ห้ามเปิดประตูทางทิศตะวันตกที่อยู่หน้าบ้านหรือเปล่าคะ
ครับ <laughs> ครับเพราะว่าโดยประเพณีคนไทย
ค่ะ
คำบทก็ห้ามหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ค่ะอาจารย์
เพราะงั้นบ้านก็ไม่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นโดยประเพณีคนไทยก็จะห้ามอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ถ้าหากว่าเราถือในอิทธิพลของธรรมชาติ
ค่ะ
คือทิศไหนก็หันหน้าได้หรอก ขอให้ทิศนั้นมันมีถนน
อืม ค่ะ
เช่นถนนมันอยู่ทิศตะวันตก
ค่ะ
แล้วเราไม่ ไม่สร้างหน้าบ้านมาทิศตะวันตก
อืม
เราก็ต้องเอาหลังบ้านมา มาที่ถนน
ค่ะ
ในการใช้สอย
อืม
มันก็ มันก็
ไม่ถูก
มันก็ไม่สะดวกแล้วนี่
ค่ะ
นะออกหลังบ้านแล้วทั้งมา มาถนน
ค่ะ
ก็เหมือนกับ เหมือนกับไปหน้าบ้านเนี่ยกลายเป็นหลังบ้านไป
ค่ะ
ครับ แล้ว แล้วหลังบ้านก็กลายเป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านก็กลายเป็นหลังบ้าน
ค่ะ ค่ะ
คือมัน มันผิดในทางปฏิบัติ
อืม ดังนั้นในทางระบบฮวงจุ้ยเนี่ย เราไม่ได้มี
ก็ยึด
ไม่ได้มีข้อห้ามว่าทิศไหนห้ามเป็นตายตัวใช่ไหมคะ
ครับคือ คือไม่ได้ห้าม ทิศไหนก็ทำได้
ค่ะ
แต่ตัวห้ามก็คือ เมื่อรู้องศาเท่าไหร่แล้ว จากองศาตรงนั้นออกมาแล้ว เป็นตัวที่ดีหรือตัวที่ไม่ดี อยู่ในตำแหน่งดี
อืม
หรือตำแหน่งไม่ดี
ค่ะ
ถ้าตำแหน่งไม่ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นทิศตะวันออกก็ห้ามเปิดประตู
อื
ในตำแหน่งนั้น
ม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตำแหน่งดี
ค่ะ
ถึงจะเป็นทิศตะวันตก ก็ต้องเปิด
ยิ่งเปิดก็ยิ่งดี
อ่าอ่า อ่า แล้ว แล้วเปิดในตำแหน่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดกับอา
อาคารนั้น
อาคารหรือบ้านหลังนั้นแล้ว
ค่ะอ๋อ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์